คือมันเร่งมากกว่านี้ก็เสี่ยงเกินไปแหละฮะ
ใช่ผมก็เป็นตามสไตล์ทีมครับนะผมแต่วันไหนเขาจะเร็วเขาก็ซิ่งเหมือนกันนะ
ใช่ฮะอุตด่านนี้ซิ่งยากครับรู้ๆกันอยู่ครับลงเยอะ
<laughs> ซิ่งยาก ถ้าจะซิ่งนี่ต้องแบบคิววันเพิร์มีก่อน
เมื่อกี้ผมรู้สึกว่าลูน่าเล่นเมื่อกี้คือเร็วที่สุดแล้วอะ
ใช่
ตั้งแต่มีจังหวะการทำของอ่าห้าเราที่ผ่านมานะ
ผมบอกแล้วการที่คุณจะเล่นแบบซิ่งซิ่งเนี่ยซิ่งคนเดียวไม่ได้นะต้องไปกันห้าคนนะผมเพื่อให้เห็นประสิทธิภาพแบบสูงสุดนะ โอ้โหแล้วนี่ดูการเผาอ้าวมีของฝากวะน่ะ
นี่ก็
โอ้โหแล้วดูการเผาด้วยแบบโอ้โห
โอ้ ย อ่าแล้วครับสปีซี่ครับแหมเลาะจนเก็บได้ครับแต่ว่าโดนเทรดเหมือนกัน
ใช่ครับผม
ไวเซล่าไปเก็บโทจิมาอ่าแล้วครับตัวสำคัญของเกมครับโดนไปก่อนโอ้แล้วลูน่าครับจังหวะเล็งรอครับเก็บคิกเก็ตไปอีกหนึ่งแล้วเหลือสองต่อสี่สุนันท์รอตบหลัง
และแขนโผ
สุนันท์รอตบหลังสิบ
จะได้ไหม
สามวินาทีสุดท้ายได้ยินเสียงแฟนคิกเกอร์ชัดเจนแล้วแกยิงทะลุเข้าไปเหมือนจะล้มเหมือนจะล้มจากข้างบนครับยังเหลืออีกหนึ่งคนครับยิงลงมา
จอแดนแผน อ่ะเราวางแล้ว
แล้ว วางได้ ครัว คนนี้ที่ได้เล่นแต่ไม่ได้เล่นตอนหลังอยู่ดีครับ
โอ้โหจอแดนครับช็อตดีครับใช้ประโยชน์จากการที่เพื่อนโดนพีไฟข้างบนออกมา peek สู้เลยครับผม
คือเป็น
อ้าวไม่ได้ peek มันล็อกรออยู่เคฟ
คือเป็นหกลาว เป็นหกลาวของครูที่
<laughs> ซึมจัด
ไม่ ไม่มีจังหวะให้ได้สู้ดีๆเลยอ่ะ
ก็บอกติดฟอร์มคูโบนี่คือแบบจัดจ้านแล้วตอนนี้คือแบบ เจอฝั่งใจแอนก็อาจจะเล่นยากนิดนึง พอด้วยการที่แบบเขาเล่น roam เนี่ยแล้วฝั่งเล่นละเอียดเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าของต้องถึงระดับหนึ่งเลยนะถึงจะเอาตัวรอดในสถานการณ์แบบนี้ได้นะครับ จริงๆต้องบอกคูโวเนี่ยของก็ถึงกันแล้วฮะแต่ฝั่งใจแอนเนี่ยมาถึงกว่านะ
โอ้
เอาละครับผมมาดูฟอร์มการบุกกันทางฝั่งของสคริปต์กันบ้างครับและฟอร์มการกันของทางฝั่งใจแอนเกมมิ่งครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะ นี่อะไรโตเคบีอีกแล้วซ้อมไว้ก่อนนะเดี๋ยว patch หน้ามันเก่งก็ต้องซ้อมเล่นกันไว้ เชื่อว่าใน patch หน้าเนี่ยจะโดนแบนเยอะขึ้นนะสำหรับโตเคบี แฮกระบาดขนาดนี้นะครับผม นี่ทางขวาล่างครับโปรโมทกันนิดนึงครับสำหรับ
อ่า
Battle Pass จาก Six Invitational ฮะปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับผมไปอุดหนุนกันได้นะครับ
ใช่ อีเวนต์นี้ก็จะชื่อว่า Road to Invitational
ใช่แล้วครับผม
ซึ่ง จะมีในส่วนของตัว Map The Stadium
ใช
มาให้ได้เล่นกันนะครับรวมถึงอ่า
่
Battle Pass เนาะให้ได้สะสมนะครับ
ครับผม
Collection นะไม่ว่าจะเป็น skin ชุด
ใช่แล้ว
นะครับ skin ปืนรวมถึง charm ต่างๆเนี่ย
ถูกต้องครับผม
นะ เราก็ต้องบอกก่อนว่ารายได้จากการ ซื้อ Battle Pass เนี่ย จะนำ เงินตรงเนี้ย ไปเพิ่มเงินรางวัลของ Invitational สองพันยี่สิบ ด้วย
ใช่แล้วผมเพื่อเป็นการสนับสนุนทีมโปรดของทุกท่านนะอย่าลืมไปอุดหนุนกันได้ นะครับผม
นี่เรียกว่า นับวันการแข่งขันของ Rainbow Six เนี่ยเริ่ม เติบโตขึ้นเงินรางวัลเยอะขึ้นเลยต่าง
เอา เอาดิโอ้มิสเตอร์ลีกครับผมบอกแบงมาก็หัวก็แตกไปนะครับผม
อูแกสะบัดแบบนี้เลยเนี่ย
คือแกโดนแบบแบงกันมากระสวดปุ๊บหัวระเบิดเลยนะครับผม
อูช็อตนี้ปีศาจจะจัดครับ
โอ้นะก็เป็นจังหวะ game sense นะครับผม เนี่ยฮะอย่าแบงซีซัวนะครับผมถ้าเหลี่ยมไม่ค่อยดีก็จะหัวระเบิดได้
แปะไว้ครึ่งหนึ่งครับ ไม่แปะไว้ตรงกลางนะฮะ
นะ นะพูดถึง
มีโอกาสโดนยิงทะลุขึ้นมา ครับ
Battle Pass กันเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้นะครับผมมีให้ปลดล็อกถึง สามสิบห้า เลเวล
อ่า
นะครับผมใครที่ไม่สะดวกเล่นเนี่ยก็ใช้เงินได้นะครับผมใช้เงินแก้ปัญหากันได้นะพูดตรงๆ บอกเลยว่าของรางวัลคุ้มค่านะครับผมโดยเฉพาะตัวของเวล สามสิบห้าเนี่ยจะเป็น skin ที่สามารถใช้ได้กับทุกปืนนั่นเองนะฮะเป็น skin ธีมงานปีนี้นั่นเอง
มีคน มีคนถามผมบ่อยนะพี่คิดว่าคุ้มไหมผมบอกได้คำเดียวว่าคุ้มครับ
ครับผม โอ้โห คุ้มจริงนะ คุ้มกว่าคุณไปรัชดาอีก คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ
เดี๋ยว ไปเที่ยว
ใช่ไปหาอะไรกินนะครับผม แหมนานๆทีปีหนึ่งมาก็อุดหนุนสักหน่อย
อ่ะ ถูกต้องแล้วต้องบอกก่อนเลยว่า skin อะไรแบบนี้ ด้วยอีเวนท์ที่ผ่านมาทั้งหมดครับไม่มีการขายอะไรย้อนหลังเลย
ถูกต้อง
เรียกได้ว่า
ผมเห็นหลายคนที่แบบร้องอดควรกัน ซื้อไม่ทันแบบปีแล้ว โอ้ยอยากได้ ซื้อไม่ทันครับพี่
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับ Limited Edition ครับ
ตามนั้นครับผม skin ตัวละครเองก็เฟียวนะโอ้โหเป็นชุดแบบ
อ่า
feel ประมาณแบบ กีฬาทีมชาติ เอาละนี่ฮะมาดูในเกมนะครับโอ้โหตัดเร็วไปอีกหนึ่งครับไวเซล่าครับได้ไอเลไป
โอ้โหเสียสองไวแบบนี้สกิปเล่นยากฮะ โอ้ดูจากวิธีการเล่น รูปแบบการเล่นของทั้งคู่ไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนเลยครับตรงนี้ค้ำใกล้มากครับ
โอ้เหี้ยใคร ใช่ครับผม
คือ ไม่ให้เล่นแม้ตรงทางผ่านเลยครับ
เอ้า ไวเซล่าครับเมื่อกี้ดวงก็ถึงจริงครับสุนันยิงไปครับ ไม่ตายนะผมตัวโผล่มาขนาดนั้นนะ คือต้องบอกว่าเขาหนักทางฝั่งซิก้าจริงฮะแต่สังเกตได้ว่าเขาไม่ได้เอา gadget มาวางเพื่อแบบคุมอะไรมากขนาดนั้น ใช้ในส่วนของตัวผู้เล่นเนี่ยมาคุมนะครับผมจะต่างทางฝั่งของสคริปที่มีทั้งโล่มีทั้ง เอ ดี เอส มีทั้ง gadget อื่นๆนะ
เอาง่ายมีคนคุมเหมือนกันแหละแต่ว่า
ใช้คนไม่ใช่ของ
เขาเป็น ผมมองว่าเขาคุมแบบ ไม่ได้ฟูมาก
ไม่ได้ฟูนะคือแบบมีจังหวะเข้ามีจังหวะออกได้แล้วนี่ครับ ตัดไปหนึ่งครับผม ร่วงไปครับโดยจอแดน
มันอย่างอย่างอย่างถ้าเกิดว่ามองไปทางสคริปต์ใช่ไหม อู้เนี่ยไม่ไหวแล้วครับคือจะเห็นได้ว่าสคริปต์ตอนที่เป็นฝั่งป้องกันเนี่ย
ครับผม
เขามีดัก แต่เอาไว้ดักแบบพวกแนว first shot แล้วถอย
อืม
คือไม่ไหวถอยแต่ในขณะเดียวกันผมดูจากใจแอนเมื่อสักครู่นี้แกตั้งใจมา cross เลยครับคือ ตายก็ตายครับ
ใช่ครับผม
แต่ตรงนี้ไม่แตกแน่นอนครับ
ถูกต้อง แล้วคือเมื่อกี้ได้ปุ๊บอีกคนอ่ะโยกไปเล่นตรงอื่น ปล่อยตรงอื่นอยู่ คือถ้าไอคนที่อยู่เนี่ยยังตัดได้ก็ถือว่ากำไร ตายก็ถือว่าตามแผนแล้วนะครับผม
ถือว่าใช้พื้นที่ของชั้นสามได้คุ้มมากครับสำหรับในส่วนของทางใจแอนเกมมิ่งนะ
ใช่ครับผม
รวมถึง เมื่อกี้จะเห็นได้ว่าโรมิงทำงานได้มีประสิทธิภาพมากจากการสะบัดช็อตแรกไปอีก
ใช่
นะฮะแล้วเสียก่อนจะดันเข้ามาอีกหนึ่งโอ้โหวุ่นวายมากครับตอนนี้สคริปต์ถือว่า โดนแบบนี้ไปเนี่ยต้องตั้งสติดีๆแล้วค่อยๆเคลียร์ทีละจุดนั่นเอง
เป็นผมกระเซ็งนะ จังหวะนั้นในหัวนี่คือมา โอ้ you so lucky
สะบัด หัวแตกเลยฮะเอาเรื่องจะจัดฮะ
ครับผมจริงก็ต้องเสริมนะเรื่องตำแหน่งการยืนอะไรเงี้ยครับผมสังเกตได้ว่าช่วงแรกนะครับผมชั้นบนเมื่อกี้ครับ จะมีส่งของเยเกอร์อาริบายที่โฮยส่วนทางฝั่งซิก้า
อ่า
พอเขาเล่นไประดับหนึ่งเนี่ยเขาตัดได้ตัวหนึ่งตัวของเยเกอร์เนี่ยรีบ retake เพื่อไปเล่นอีกจุดหนึ่ง มันเหมือนเป็นสคริปต์ที่เขาเขียนไว้ครับผมว่าอ่ะเรามาตรงนี้จุดประสงค์นี้คือยื้อตรงนี้ไว้เราตัดได้หนึ่งตัวตามเป้าหมายอ่ะโยกไปอีกคนก็เล่นต่อคุณตัดได้ก็ถือว่ากำไรคุณตายก็ถือว่าไม่ไม่เสียหายเพราะทุกอย่างมันก็ถือว่าตามแผนแล้ว
อืม
คือบางทีก็จะเซตเลยครับว่าเวลาเนี้ยเขาต้องมาอยู่ตรงจุดไหนวินาทีนี้เขาต้องมายืนตรงนี้เพื่อทำอย่างนี้อย่างนี้ ต้องมี pattern อะไรพวกนี้หมดเลยนะครับผม
โอ้แล้วดูรูปแบบการเล่นคือ รูปแบบการเล่นของ Giant ในการเล่นโอเปอเรเตอร์เนี่ยจากที่ผมสังเกตนะ
ครับผม
คือ จะมีหนึ่งคนที่สามารถทำอะไรอาจจะมีตอนนี้มีสองคนแล้วที่สามารถทำอะไรได้ในก๊อกสองในในจังหวะที่
อืม
team fight มีปัญหา
ครับผม
หนึ่งคือเอ็กโค
ครับ
สองคือเพา
อืม
ก็คือ มันจะดีตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าในสถานการณ์ใน site แตกเนี่ยอย่างน้อย มีการเล่นจากข้างล่างขึ้นมาครับเมื่อกี้โดนยิงไล่มาครับต้องหลบก่อนครับ
โอ้โห ใช่ครับ
เหมือนจะโดนรู้ตัวครับเมื่อสักครู่นี้มีการ spot เกิดขึ้นครับนี่ฮะ
เกือบจะไม่ได้เล่นนะฮิตลิก
โอ้ แล้วจังหวะในโตเซมาแบบนี้ไม่ไหวครับ
อ้าว โดนยัดครับผมนะวันโว่ฮะโมโหแล้วครับผมกำหมัดมาหลายราวฮะ
โอ้แล้วดูครับสปีซี่จะลงมาช่วยแต่ช้าเกินไปครับ
ใช่ครับผม นะใครที่เพิ่งเข้ามารับชมการแข่งขันวันนี้ก็ต้องบอกว่ากดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผม
เอาละ
ต้องบอกว่าการมาดูแข่งเนี่ยใครที่เป็นมือมงมือใหม่แบบเพิ่งซื้อเกมมาเพิ่งแบบมาเล่นกับสาวเล่นกับเด็กที่ไหนอะไรเงี้ย มาดูแข่งไว้นะครับผมศึกษาแท็กติกจากผู้เล่นระดับโปร นะครับผมนอกจากโซน Southeast Asia แล้วยังมีโซน อี ยู เอ็น เอ ลาตินอเมริกาให้ดูกันแต่ถ้าจะดูภาคไทยเนี่ยจะมีแค่โซน SEA เท่านั้นนะครับผมโซนอื่นๆเขาจะมีภาคอังกฤษอย่างเดียวนะ ก็มาดูแท็กติกผู้เล่นกันได้นะครับผมจะได้พัฒนาฝีมือไปไปแบกยงแบกหญิงอะไรตามศรัทธากัน นะครับผม เอาละคอนโวครับดันในส่วนเลสแตร์ขึ้นมาครับตอนนี้ครับ กระปีกระเป๋าดีจริงๆครับวันนี้คอนโว ราวนี้ยิงได้ต้องเอาหน่อยฮะ ทางฝั่งสคริปต์ครับเจอในส่วนบอมบีเรียบร้อยครับผมน่าจะมี info แล้วว่าใครอยู่ตรงไหนฮะในส่วนบอมบี โอ้แล้วนี่ฮะ วาเซล่าครับผม อ่ะเช็คเช็คหนักสักหน่อยฮะ อุ
โอ้ดูค้รับ
ย
จังหวะกระโดดออกมา run out อีกทีหนึ่งครับเก็บไปส่งสุนันท์ครับตัดไปได้
แล้ว
อ่าแล้วแต่ว่าคูโวครับอาราได้พังอาจเหมือนกันครับ double kill ครับเก็บลูน่าไป
เอ้ยเราที่เขาเอาเยอะนะ
และมีแบดเฟดครับ
โอ้โหมันจะได้เลฟเป็นทีละตัวแล้วสปีกซี่ไม่ได้โทจีเหมือนกันครับ double kill ฮะสปีกซี่
เรียกได้ว่า
เลือดไม่เยอะเท่าไหร่อะตอนนี้
โดนแบนไปสามคนเมื่อกี้
ใช่แต่เมื่อวานนี้ผมเห็นเลยนะ feed เลยนะนั่งดู โซนนี้นี่อยู่ลาตินอเมริกาอยู่แบบแบนกันแบบปรึบเลยโหแบนกันโหดจริงๆช่วงนี้นะฮะสำหรับ Ubisoft ก็ถือว่าดีนะ
โอ้เราคิดเครียดครับเก็บสปิกอีซี่ไปแบบนี้เหลือสองต่อสามฮะ โอ้แล้วใกล้ขนาดนี้มาไม่ไหวครับแหมเจอจังหวะชาร์จขึ้นมาครับเป็นจอแดนครับ
เอา นะครับผม เอาเยอะฮะ ใช่ครับผม ใช้ส่วน shotgun เป่าไปได้นะเม็ดเดียวรู้เรื่อง
แต่ครับสองสองครับโอ้แล้วดูนอนยิง
โอ้โห นอนแบบโอ้ ไม่ทันคิดด้วยนะคือแกแบบ sprint มาแล้วแบบเจอคนนอนอยู่ใครจะไปยิงทันครับผม อ่า
โอ้คูโบครับ
โอ้ยเหยียบน้ำ
ฮีโร่สุดท้ายครับติดกูไมครับ
คัดไหม
ต้องฝืนมาแล้วเรียบร้อยครับใจแอนแกมุมดักบาดครับ
ใช่ครับไม่สามารถคัดได้จริงๆคอนโวแต่ราวนี้แกเล่นดีแล้วครับผม อย่างน้อยก็ได้ใจแฟนๆกันไป
เอาละครับเริ่มเห็นความต่างของการแข่งขันแล้วคือจะเห็นได้ว่าใจแอนเริ่มมีจังหวะการเล่นที่เข้าที่เข้าทางมากขึ้นในขณะเดียวกันสคริปต์ตอนนี้ต่อกันไม่ติดเลยครับ
เขาเรียกว่าเล่นเห็นความกำหมัดนะครับฝั่งใจแอนนะครับผมเลยที่เสียราวแรกไปแบบโอ้ยตอนนั้นสี่ต่อห้าเฉยนะเนี่ยคนครบห้าคนเนี่ยเอาเยอะนะ
ณเวลานี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับทาง ใจแอนเนี่ยคือเขาสามารถชนะได้หมดสี่ราวติดกันครับ
ครับผม
เอาละฮะสคริปต์จะแก้แผนยังไงครับเจอแบบนี้ครับ
โอ้เนี่ยสปีกซี่ครับผมซิกพิกในส่วนของ ใครเที่ยวผมมาเป็นในส่วนมิวครับจากที่ตอนแรกจะเล่นเป็นในส่วนวิจิลนะและแอร์เลครับเปลี่ยนจากตัวของโล่มาเป็น ไอ คิว เอาเลยครับผมตอนนี้ครับใกล้จะ match point กันแล้วครับผม มารอดูกันครับว่าจะเป็นทางฝั่งใจแอนขึ้น match point ได้หรือเปล่าเป็นสคริปต์ครับตีขึ้นมานะ
ใช่ฮะซึ่งตอนนี้เนี่ย ถ้าพูดกันตามตรงนะ เราเองเนี่ยอาจจะต้องเชียร์สคริปต์กันนะครับเพื่อที่จะให้ใจแอนเนี่ยมีส่วนของตัวคะแนนเนี่ยให้น้อยที่สุด
ใช่ครับผม ใช่แล้วเอาจริงเชียร์สคริปต์หรือเปล่าเนี่ย
นะครับ <laughs>
<laughs> เราที่สายเกมเร็วอยู่แล้วนะ จริงๆก็ถือว่าเชียร์ทุกทีมนะครับผม เขาเรียกว่าเป็นแฟนคลับเฉพาะกิจนะครับผม แต่จริงๆต้องบอกวันนี้ผมค่อนข้างเชียร์ใจแอนนะเพราะว่า ผมอยากเห็น top สามเนี่ยเบียดกัน
อ่า
เนี่ยแหละความสนุกของซีซั่นนี้นะครับผม ผมบอกแล้วว่าถ้าซีซั่นนี้นะ
ก็ยัง
เซเวียคิวคอนเฟิร์มใจแอนนะครับผมไปพลาดกับทีม อันดับสี่ลงมาเนี่ยสักแมตช์หนึ่งเนี่ยมีผลแน่นอน
ถูกต้องอ่าแล้วครับคิกเก็ตครับไปตัดลูน่าก่อนครับอ่าแล้วราวนี้มีโอกาสจะลุ้นขึ้นไปสี่ต่อห้าครับ
แล้วเป็นเอ็กโคด้วยนะที่ตายไปครับผมแหมไม่แน่ใจว่าไปพลาดอะไรครับ อาจจะหิว spawn คี spawn kill ก็ได้นะ
คิกเก็ตครับ reload ก่อนแล้วกัน
โอ้แล้วสังเกตเมื่อกี้ครับมีการมา reinforce ด้วยนะ โอ้จัดว่าเลนไกลครับผม
โอ้โอ้โอ้ติด โดดเข้ามาใหม่ครับและนี่แหละครับ
อ้าวโดนอีกแล้วเออ
เรียบร้อยครับตายไปพร้อมกันนะครับแต่อย่างน้อยก็ได้ตัดครับ
โอ้แล้วบอกว่าวันนี้ใจแอนครับผมโดดอย่างเดียวเลยครับผมโดดไม่พักอะ โอ้เกินไปจริงๆครับวันนี้
เป็นแนวในส่วนของการเทรดเลยครับเมื่อสักครู่ โถจีครับ drop มา ปาดหน้าต่างไปทีนึงแล้วโยกไปอีกฝั่งหนึ่งครับ
ใช่ครับผม สุนันท์ครับผมเข้ามาจากฝั่งซิก้าช็อปครับผม คลิกเองก็อยู่หน้าลีดดิ้งฮะ
โอ้โหด้านนี้ ยิงกดเอาไว้ก่อนเลยครับคิเคต
สุนันท์ครับ
มีเสียงโดนมาเอ๊ะอะไรอะไรอะช็อกโดนเอ๊ะ
งืดงืด
เห็นหรือไม่เห็นเห็นหรือไม่เห็น
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
พยายามจะเก็บเสียง
อันนี
แล้วนี่นะครับจิกทีนึงครับ
้
ยิงเข็มของในส่วนของตัวช็อกโดนไปแล้วถอยลงมาก่อนครับ
คนนี้ไวเซล่าครับมีคนเหยียบกูมาครับผม สัมผัสได้ถึงพลัง้งานใกล้ๆนี้ครับแล้วสปีกซี่วิ่งมาทางฝั่งของบาร์
โอ
โอ้โหโดนเจาะหัวเนี่ย
เอาแล้วฮะ ตอนนี้ถือว่าใกล้ขึ้นทุกทีทุกทีครับสกิปเองก็ดันมาจนใกล้ที่สุดแล้วครับณเวลานี้กระโดดมาโทจิ
เอ้ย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 
โอ้ไม่โดนกูไม้แบบนี้ครับน่าจะอันตรายแล้วครับสำหรับทางใจแอนครับ โอ้มีโอกาส
ผมว่า
rotate รูนี้สูงเหมือนกันครับ
ใช่ครับผมโทจิน่าจะทำได้ครับตรงนี้ โอ้โอ reload ครับผมต้องบอกว่าเสียง reload นี่มันดังชัดเจนซะเหลือเกินสำหรับไวเซล่า
โอ้ดูเป็น timing ครับแกถอนออกมาก่อนครับ โอ้แล้วเป็นทางจอแดนครับเก็บสุนันท์ได้เหลือสามเท่าจะโยน
ครับผม
stun grenade เข้าไปเหมือนจะติดติดในส่วนของ เอ ดี เอส ครับ
ใช่ครับผมยังไหวอยู่แต่หนามเต็มข้อรอเต็มแข้งจริงครับจังหวะนี้แล้วล้มไปแล้วฮะ
โอ้แล้วจังหวะเมื่อกี้เหมือนไวเซล่าแกเม่อเม่อนะ ถอยไม่ทันครับโดนเก็บไปอีกหนึ่ง สองต่อสามครับผมเชื่อว่ามันพอต่อการที่จะกันครับอุ้ย
อุ้ยเดี๋ยวฮะ บอมอยู่ทางฝั่งสปีกซี่ครับผมต้องขึ้นมาฮะ
ใช่ครับ โอ้แล้วดูมุมนี้เอาแต่ข้างหลังเข้ามาสองคน
เอาโหมาเป็นล้านเลยครับผม
ผู้กองหนึ่งไม่ไหวครับโอ้ เอาละครับเวลาช่วง
จอแดน
ยี่สิบ เหมือนจะ ไม่ยอมให้ defuser แต่ไปแล้วครับ defuser ไปแล้วโอ้แล้วจังหวะเมื่อกี้ไม่เห็นรูไม่เห็นรู
ไป
แล้วยังไง ต้องเดิน
ไปไหนดี
หา โอ้โหไม่ไม่ทันแน่ๆแล้วนะครับวางทันแน่นอนครับแล้วทางยาวยิงพีกไปโยนในตัวเซลเข้าไปแบบนี้ตอนกดมันไม่โดนพอดีทางซ้ายตัดสินใจปาดเข้าไปแบบนี้อุ้ยซ้ายก็มีขวาก็มีแล้วไม่ไหวครับเจอสองฝั่งสองฟากครับ
โอ้โห โอ้ยทำดีครับสคริปต์รอบนี้ครับตีกลับมาได้ครับผม โอ้ไม่ยอมกันง่ายๆจริงครับสำหรับคู่นี้
จังหวะนั้นเมื่อสักครู่นี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยครับ
อืม
คือคือใจแอนเนี่ย พลาดตรงที่ว่าคนที่อยู่คือพลาดหนึ่งพลาดสองเลยแค่คือ defuser มัน drop ชั้นสองครับ
ใช่ครับผม
เมื่อกี้แล้วมีคนดัก ตัว defuser คนหนึ่ง
อืม
แล้วมีคนดักเหนือ defuser อีกคนหนึ่งบนชั้นสาม
ใช่แล้วคือต้องบอกว่าดีแล้วนะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพลาดทั้งคู่
ใช่แล้ว มันค่อนข้างยากจริงนะเพราะเมื่อกี้เนี่ยชั้นสองอ่ะเขายัดกันสองคนนะครับผมแถมยังโดน stun จากไลท์ไลน์ด้วยโอ้โห ผมบอกแล้วให้ยิงได้สองเมื่อกี้ก็คือปาฏิหาริย์ที่สุดแล้วนะ แต่จริงๆผมมองว่าถ้าแบบมองกัน misplay ที่แบบ impact จริงเนี่ยจะเป็นตัวฮิสเตอริกนะ เพราะว่าถ้าเขาตัดได้เนี่ย มันจะง่ายกว่านี้จังหวะที่แบบมา take เอา defuser คืนไปเนี่ย ถึงแม้จะเสียตัวของสปีกซี่ไปก็จริงเนี่ยแต่ระยะนั้นคือสปีกซี่แบบทำได้เท่าที่ทำได้แล้วจริงๆนะแต่ก็ยังไม่ใช่เรื่องเสียหายครับ ยังมีโอกาสที่ว่าเขาจะขึ้น match point กันอยู่นั่นเองครับ ในราวนี้ครับ
ใช่แล้วฮะ ส่วนสกิปเมื่อกี้ทำได้ดีครับคือ
ดีครับผม
เอาจริงแล้วผมก็ยัง เขาเรียกว่าโหยหาความตื่นเต้นในเรื่องของสกอร์คะแนนที่มันแบบเบียดเสียดกันนิดนึง
อืม
นะ เรามาดูว่าสกิปจะตอบโจทย์แล้วหรือเปล่าครับ
นี่จะมีคนแตกก่อนหรือเปล่าฮะราวนี้ฮะทางฝั่งใจแอน ฮันเน่ไปไหมอ๋อไม่ไปปากล้องเฉยๆแต่ปากล้องอย่างนี้เหมือนอยากจะไปอยู่นะ ฮันเน่ชัดเลยครับว่าอยากไปครับผมโอ้ฮิสเตอริก
แล้วมุมมันนี่มากเลยนะ
ใช่ครับผมเป็นจุดที่เกิดมา spawn ได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมสำหรับฝั่งกัน
เรียกได้ว่าต่อให้เอาออกแล้วออกอีกก็ยังเป็นจุดที่ ออกมายิงได้อยู่ดีนะ
อืมลองดูกัน
เรียกได้มีการปรับปรุงแล้วด้วยนะเมื่อกี้นะ
วันนี้บูเรตโฮครับผมจะฝั่งของ วาเซล่านะ ฮิสเตอริกครับผมโฮอยู่ทางฝั่งของบันไดขาวครับ
สปีซี่นี่อยู่ใกล้เหมือนกันครับ โอ้จุดที่เล่นนี่ต้อง ดูดิฮะเขาหนักมากครับสามคนนี้ cover อยู่ทางซิก้าครับทางโซนเล้าแล้วก็โซน shop ครับ
และดีจะเอาด้วยนะผมคนห้อยนะไม่ได้กลัวแต่อย่างใดครับ โอ้ทางฝั่งสคริปเองก็เล่นฉลาดครับรู้ว่าตัวเองโดนโดดตัดจากหน้าต่างบ่อยมีคนล็อกไกลให้หนึ่งคนครับซึ่งเป็นโทจิอะ
นี่ฮะ น่าจะโหนสองหน้าต่างพร้อมกันหรือเปล่าครับเพราะว่าการเคลียร์ซิก้าจากการเข้ามาทางบันไดแดงเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ไม่ง่ายเลยครับต้องห้อยเคลียร์ครับผม
นะครับ ถูกต้องฮะ
แต่ถ้าห้อยไม่ดีเนี่ยก็เป็นการสร้าง misplay ตัวเองได้เหมือนกัน
โอ้นี่อยู่ทางบอมเลยครับ แล้วโหหน้าต่างฝั่งนี้ทั้งคู่ครับมีการสปอร์ตมาอีกทีหนึ่ง
อือหือนั่นนะ เจ็บมากครับ
ยิงโดนพิสมาครับ โอ้แล้วดูครับ ยิงในส่วนของตัวไล่ลายเข้ามาครับแล้วไวเซร่าครับเก็บอาเลไป
โอ้แล้วเขามีเก็บตัวพิสมาไว้อีกตัวครับผมเบิร์นแค่เจ๊ทางฝั่งของคลิกได้อย่างดีครับ
โอ้ย
อ้าวเอาดีโดนยัด
ใช่ครับแล้วเป็นไลน์ลายสตันครับเข้ามา
แต่ก็หลบสู้ครับผมไม่ใช่ปัญหานะ
คือดึงจังหวะได้ดีเลยครับตอนนี้ทำอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่ครับพยายามจะ
อุ้ยแต่ห้อยกลับหัวต้องระวังครับจอแดน
เล็ง โอ้แล้วมีพิษมา ตัวนี้ของจริงครับเรียบร้อยครับหัวแตกไปคิกเก็ตครับเอสช็อตเก็บจอแดนไปจอแดนตัดสินใจถอยมาเฉยเลยครับ
แต่ซื้อเวลาได้เยอะจริงๆนะเมื่อกี้ต้องชมมาทางฝั่งของใจแอนครับ
โอ้แล้ว สุนันท์เหมือนจะเนียนได้อยู่ครับจากการรอครับ
อ่าเข้าซิก้ากันมาแล้วครับตอนนี้ครับแต่เวลาเหลือแค่สี่สิบวินาทีเท่านั้นครับต้องฝ่าทางฝั่งบันไดขาวและทางฝั่งห้องน้ำไปให้ได้ฮะ จะทำได้หรือเปล่าทางฝั่งสคริปต์
โอ้แล้ว อย่าลืมว่ายังเหลือโยไคด้วยนะ
ใช่ผมแล้วเนี่ยซัดไอ้ไคลอสไปครับเปิดฟีดเปิดห้องน้ำครับยัดสไลด์ไลน์เข้าไปอีกฮะเอ็กโคยังเล่นกองอยู่ครับจุดๆนี้
โอ้เนี่ย คีย์สำคัญครับคือได้ดันครับแบบนี้ไงคิกเก็ตครับ
โอ้โหหัวระเบิด
โอ้เรียบร้อยครับคูโวไล่ยิงมาอีกทีหนึ่งปืนพกไม่ไหวแกหันกลับมายิงสวนด้านนี้เหลือสองสองลูน่าต้องเล่นกับ
ยังไง
skill play ตัดสินใจโดดลงมาข้างล่างก่อน
จะดีนายแพนจะดีนายแพน
โดดลงมาข้างล่างเหมือนแกยิงตามมาแล้วดีนายแผนได้ไหมดีนาย ไม่ได้แกลงมาไล่แบบนี้ครับจังหวะดีเหลือเกินแต่ข้างบนไวเซล่าเองก็เก็บได้เหมือนกันแล้วเวลาไม่พอแล้วครับ
เอา โอ้โห เล่นกันได้แบบเหนือชั้นจริงๆทั้งคู่นะ
คือ ดีนาย การ plant defuser ด้วยโยไข่ไม่ได้เอาเยเกอร์หรือเอาคนขึ้นมาแทนเลยครับ
คือต้องบอกไฟเมื่อกี้มันแยกกันเป็นสองทางนะจะเป็นในส่วนของข้างบนแล้วก็ข้างล่างไอ้ข้างล่างอะทำดีนะแต่ข้างบนเขาแพนอยู่ไงเขาไม่สามารถยิงสู้ได้นะครับผม
เมื่อกี้ ใช่ ใช่
โอ้นิดๆหน่อยๆจริงๆนะ
ก็ต้อง ก็ต้องชมทางใจแอนด้วยแหละเมื่อกี้ที่ทำได้เรียกได้ว่า
ใช่
ไว้ใจกันเลยอะ
ใช่ต้องไว้ใจ
ต่างคนต่างเล่นแล้วก็สื่อสารกันได้ดีเลยนะครับทำให้ตอนนี้ใจแอนขึ้น match point แล้วครับการันตีแล้วว่าจะไม่แพ้ครับ
ครับผม แต่ผมชอบนะเป็นเพจฉลาดมากเลือกที่จะ drop หนีลงไปเลยครับเพื่อรอเล่นโยไข่ โอ้แต่คือแบบโฮจิเองก็รู้เหลี่ยมฮะรีบแบบลงตามมาเคลียร์แล้วก็ทำได้ คุณดูเป็นราวที่สนุกจริงครับเมื่อกี้ประทับใจสุดๆนะครับผมเอาเลยครับ ผมตอนนี้ครับ Giant Gaming ฮะถือ match point ไปแล้วครับต้องดูว่า
Defenders, protect your bombs from being defused by attackers.
จะจบ เจ็ดสี่ หรือเปล่า
อ่า
หรือว่าสคริปต์ครับไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันเพราะว่ารอบนี้คอมทางฝั่งสคริปต์เนี่ยโอ้โหน่าสนใจมากครับผมมีส่งฟินก้ามาด้วยครับ ต้องบอกว่ามีประโยชน์มากสำหรับฟินก้าแล้วช่วยให้ทีมเนี่ยยกปืนได้เร็วขึ้น
เมื่อกี้ผมมองว่าสคริปต์เนี่ยทำได้ดีแล้วนะแต่แพ้ประสบการณ์ ลูกประสบการณ์เท่านั้นแหละเพราะ
New feed active.
ใช่
ว่าการลักไก่เข้ามาในจังหวะนั้นคือคือทำทุกอย่างดีแล้วอะคือด้วยเวลาขนาดนั้นอะสามารถ เข้าไปได้ขนาดนั้นอะตีได้ขนาดนั้นจนทำให้ทาง ทางใจแอนเนี่ย เล่นได้ยากขนาดนั้นอะผมว่าถือว่าประสบความสำเร็จในระดับนึงแต่ว่า
Ten seconds to insertion.
ใช่
จังหวะสุดท้ายต้องยอมว่า
Five seconds left before insertion.
เขาก็ เล่นดีกว่าจริงๆด้วยและอย่างหนึ่งฝั่งป้องกันเล่นง่ายกว่าจริงๆด้วยครับ
ใช่ครับผมแล้วคือตัวของ
Attacker's objective is to locate a bomb and defuse it.
ตัวของ คอนโวเนี่ยจังหวะที่ไดเข้าไปทางฝั่งของบาร์ใหม่เนี่ยโฟมากนะเก็บได้ถึงสองตัวถ้าเขาหันมาเจอในส่วนของหน้าเร็วกว่านี้ผมว่าอาจจะเสียเรานั้นไปเลยอะ แล้วดูว่า ไวเซล่าครับผม ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแท็กติกแบบปลายเกมเล็กน้อยจริงๆนะคือการที่คุณแบบได้เปรียบในเรื่องของราวเนี่ยคุณสามารถเลือกที่จะออกไป spawn peek เล่นๆได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าคุณตัดได้สักตัวนึงเนี่ยก็ดีนะ เพราะว่าในการแข่งขันระดับโปรครับส่วนมากเราจะเห็นว่าเราแรกๆเนี่ยเขาจะเล่นกันแบบ safe safe ไม่แบบผีผามอะไร แต่พอแบบ เราแบบที่เขาได้เปรียบสุดเนี่ยเขาจะเริ่มมีการเซอร์ไพรส์การ run out ออกมามีการโดดตัดบ้างอะไรบ้าง aggressive ใส่บ้างเพื่อกดดันให้คู่ต่อสู้เนี่ยเล่นได้ยากกันเอง เป็นการเล่นกับความคิดในระดับหนึ่งเลยนะ เอาละเนี่ยจอแดนฮะ ฮิสเตอริก
โอ้แล้วดูมุมเล็งรองแกครับ
แล้ว
นี่สุ่มเสี่ยงพอสมควรครับถ้ามีโดนเข้ามาเช็คก่อนแกมี โอกาสโดนปาดเหมือนกันครับ
Bomb located by attackers.
ใช่ครับผมแล้วเสื้อนี่แดงแป้นเลยนะครับผมเนี่ยครับพนักงานแมคโดนัลล์นะครับผมแหม ชอบจริงๆนะ skin มาคารีอันนี้ โอจีครับผม ต้องดูครับว่าจะใช้ประสิทธิภาพจากฟินก้าได้ดีขนาดไหนฮะ เพราะฟินก้านี่เราบอกว่าช่วยในการ face to face ได้ดีแล้วผมยกปืนเร็วได้เปรียบกว่า
Attackers have located a bomb.
โอ
เรียบร้อยครับ
้ยแล้วไม่ไหวครับจังหวะเดินมาแบบนี้เจอเลงรอครับแต่นาโซเดครับเก็บอาเรไปครับ
ได้ครับผมแตกไปไปที่เรียบร้อย
โอ้แล้วดูการเล่นแบบนี้เนี่ยคือเขาจะเห็น position ก่อนครับ
อุ้ย
นี่ฮะแกเขาจะเห็น position ก่อนแล้วก่อนโดนแรงพลาดของแบบนี้โอ้โห
ลาก่อนครับผม
แล้วตัวที่สามไหลไปอีกทีครับโอ้ เสียไปถึงสามคนครับไอโซเดครับ
โอ้น่าจะแตกพ่ายครับผมช็อตนี้ครับทางฝั่งของสกิปครับเหลือแค่สองคนเท่านั้นก็เวลาหนึ่งนาทีเศษๆทำยังไงดีครับคิดยากจริงๆครับผมทางฝั่งคิกเอ็นก็อยู่หน้าลีดดิ้งครับผมจะตัดใครได้สักตัวไหมแล้วกำลังจะเจอทางฝั่งของฮิสลิกแล้วเขาถือตัวของแคนดี้แอกอยู่ด้วยครับผมแล้วได้ info มาครับ รู้แล้วว่าอยู่ข้างหน้าครับแล้วนี่หัวแตกไปครับ ได้สองครับบิ๊ก
จังหวะพลิกมาสักครู่นี้เจอลูกเก๋าเหมือนกันครับ สะบัดเข้าหัวไป สี่ต่อ สอง โอ้โหยากมากครับสกิป
โอ้ยากแบบยากจัดๆแล้วแล้วนี่ครับบูเลตโบตรงนี้ มาแล้วโอ้โหแซวได้นิดนึงครับแต่ยังไม่ถึงกับตายครับผม
อ้าวแล้วนี่แหละฮะโดนอีกทีหนึ่งก็เรียบร้อยครับ จอแดนเก็บพิเกตไปเหลือตัวคนเดียวคนนี้ไม่ตายแล้วก็ตายช้าเลยครับ
ใช่ของคอนโฮฮะ
คนนี้
เล่นนานครับผมราวนี้กันแล้วได้ไปหนึ่งเป็นสปีซี่แล้วก็เรียบร้อยครับเก็บคิวสุดท้ายไปครับ